ฮัลโหลน้องบูมฮัลโหลน้องบูม สวัสดีน้องบูม พูดไม่ออก <laughs> เฮ้ยพูดพูดฮัลโหล อ๋อโอเค ได้ได้ได้ ชึบ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล test ฮัลโหล test
โอเค
นะ
จบแน่สัตว์เมลีอย่างนี้
โอเคครับผมก็สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ก็อยู่กับรายการ SkizzTV นะฮะกับช่วงเอ่อ Dota ทู Time นะครับ อยู่กับใครครับ
ทำนายแล้ว
อยู่กับใครครับ
สี
บูมเว้ย
หมูโว้ย
พอได้เพชร
อะไรมึงมาเพชรเพชรอะไรนี่ฮะ ฮะ อี ที อี ที บนอะไรครับ
อะไร
อะไร อี ที จอมพูดมาก
Seconds to battle.
นะครับ แล้วก็อีกสองคนนะฮะซึ่งเป็นเพื่อนผมนะครับ คนนี้คือคุณออยนะฮะคุณออยนะแต่เขาไม่ยอมพูดนะครับไม่ยอมพูด ไม่รู้ว่าทำไมไม่พูดนะแบบสงสัยแบบยังไงอะอารมณ์แบบ feeling
ไอ้สกิดกูไม่ได้ยินมึง
ไม่ดี บูมได้ยินพี่พูดไหมครับ
เดินเอียงขึ้น
ได้ยินได้ยิน
สงสัยไอ้บอยมันกลางโอ้โห
แน่เลย
what the fuck กูคออือหือ อือหืออือหือ
เฮ้ยใครเอารู้เลยวะอ๋อ
อือหือชัดเจนว่ากูตายฮะ <laughs> กูตายแล้ว what the fuck ขอขอวาดตรงนี้ครับ
เขาบอกพี่ไม่ได้ยินเสียงสะกิดเหรอ
พี่ไม่ได้ยินเสียงสะกิดอะ โง่ไง
มันเป็นไรว่าบูมเหรอ
<laughs> มีนินทากันในเกมแล้วนะฮะ ก็อยู่กับอ่าคุณบูมนะครับที่เล่นตัวลิงแดงนะครับลิงแดงแรงฤทธิ์ นะครับที่
อิงกัง
หัวเม่งเม่ง
เอาได้ยินแล้วว่ะ
หัวเม่งเม่งนี้นะครับแล้วก็ตัวผมนะครับเป็นม้า
ได้ยินแล้วได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
ได้ยินอะไรไปไกลดิรำคาญ ไงกูโหดไหม ช็อตช็อต อ่ากูช็อต
ด่ามึงกล้าด่าเกมม่วงกูเหรอวะ
เกมม่วง ฮึบ จิ๊บ อ่า ม้าม้าเรืองแสง ถ้าภาษาไทยบ้านๆเขาจะเรียกว่าม้าระเบิด ใครหายนี่บอกด้วยนะเดี๋ยว ตายหาย โดนลุมสกรรม อื้อ ตีตี ตี ไอ้นี่ โอ้
What the fuck
ไม่ยอมไม่ยอมพูดด้วยนะแบบยิงยิงนะครับยิง อ่าคออักเสบ <laughs> คุณออยเขาไม่อยู่ในอารมณ์ที่จะมาพูดนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าเหมือนเขาปวดขี้หรืออะไรครับเขาเลยแบบ กลัวพูดไม่ออก เฮ้ยจ๊ะ อย่าพึ่ง ชึบ อืมฮา ตี บ่นอะไรครับอีที
กระโดดเย็ดกระโดดเย็ดอย่างเดียว
กระโดดเย็ด <laughs> ติดเลดทำไมคุณบอยเป็นคนทะลึ่งแบบนี้ นี่เลย โอ้ยเสียวดาร์ก เสียวไข่บูมเป็นไงบ้างครับบูมฮัลโหลข้างล่าง
สบายสบายครับไม่มีใครกล้าแตะ
นี่ไม่มีใครกล้าแตะคือแบบเป็นตัวน่ารังเกียจใช่ไหมสรุป
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ยิงกา
<laughs> กิ้งอะไรนะกิ้งกา
หมกมุ่นกับคลิปอยู่
หมกมุ่น ตีเนี่ยพาพาพา
ในรองเท้ารีเลือดละ
ตีตี ซื้อรองเท้าแป๊บ
เจมส์ต้องออกไม่ได้นะ
เออได้ออกซับอืม
สบายสบายคุณน้อยอยู่กับผมทรงพลังเข้าไว้
ส่งพลังเข้าไว้ <laughs> วิว
พลัง พลัง
พลัง เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ค่าค่า อึ๊บ
บ้าพลังอะไรตอนนี้
อือ อือตายเอาตาย <laughs> โอ้ what the fuck well play เดี๋ยวนะตอนนี้ต้อง อยู่ในความนิ่งสงบ อึ๊บ อืม ต้องรีบไป stack creep ก่อนเกมนี้มันจะมีระบบ stack creep นะครับก็คือทำให้ creep
พูดพูดเหมือนไอเนี่ย <laughs> ตอนนี้เป็นเวลาอันสมควรแล้ว
เกิด มากขึ้น เออเป็นเวลาสมควรแล้วเว้ย อึ๊บตีมันจะทำให้ creep เกิดมาซ้ำกันนะครับอ่าเป็นคนซ้ำๆเชือดป้าบโอ้โหตรงกลางเยอะมาก
เฮ้ยควีนควีนขวดอะ เกมมันต้องตัดรูนบนอะ
ควีน ครับครับรับทราบแล้วครับลูกพี่ครับโอ้โห
ฮะ
จีซัส
Jesus what
เป็นไรวะบู
มันจะตายแล้ว
มันคึกไงมันคึก นี่นะ
ธรรมชาติช่วยชีวิตไอ้สัส
ธรรมชาติช่วยชีวิต <laughs> อะไรคือช่วยชีวิตต้นไม้ใช่ไหม นี่นะช็อตช็อตเงินขัดสน
โอ้ยควีนมันน่ากลัวจริง
การเงินขัดสนมาหาพี่ ชอบช็อต ฆ่าได้นะเอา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  มาฆ่าสองตัวนี่แหละมา เออ มา เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันซ่าแต่ว่าฮะตรงกลางเนี่ยเป็นอะไรกับตรงกลางบ้างไหมเนี่ย ช็อต อืม อืม โอ้ยรีเลือดกัน
โอ้
โอ้
ควีนแม่งน่าเบื่อ
คืนมึงน่าเบื่อ
เดี๋ยวกูเกิด
ไอเกมม่วง
จะเย็ดมันรัวๆเลยควีนเนี่ย
จะเย็นมาดูรัว อ๋อ โอเค
หยุดเลียให้ล้มเลย
จะเลี้ยให้ล้ม
เฮ้ยลง
What บูมเป็นไงบ้างเนี่ยสถานการณ์ข้างล่างไอ้ยักษ์แดง
โอ้ยสบายสบายจะได้แวนการ์ดแล้วเนี่ย
เอาแล้วใครมันมาแย่งรูนกูไป
รองเท้าด้วย
ควีนไง
สารเลว
อะไรก็ตกที่กูอะไรอย่างเงี้ย
บ่นอะไรครับ อี ที ครับ อี ที ขี้บ่น จี จี แล้ว จี จี เลยนะครับนี่คือฉายาของเขาคือเกมไม่ทำอะไร <laughs> คือเกมยังไม่เป็นอะไรเลยไม่บอก จี จี แล้วกากมาก
Need help Need help
อุ้ย Need help
มันพูดอย่างเงี้ย Somebody help me
Somebody help me เป็นเกม V-Cop V-Cop อ่า V-Cop สมัยเก่า Somebody help me ซื้อของกัน ปิ๊บ มันมีหวาดตรงกลางอะตอนนี้
กูจะกดคอทำไมวะเนี่ย
อึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าไอหมูตอน ชึบ
มาครับมาครับ
เฮ้ยโอ้ อือหือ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 เออ
เฮ้ยควีนว้าไปล่างควีนว้าไปล่างแล้ว
โอ้โห
มันไปล่างแล้ว
อือหือกรีดกันสนั่น
โถ่เอ้ยเพิ่งพูดเถอะวะ
เพิ่งพูดถือว่า มาแล้ว
มันว้าไป
ลูกบอล
โอ้ว้าแค่สามวิเอง
เออ น็อก เอา
เอากลับ
ไปตายเอง ไปตายเองเฉย เวรกรรม ไม่เป็นไรเดี๋ยวครั้งหน้าเราไปช่วย โอเคนะ รักกัน อุ้ย บัชเชอร์เลือดพัน <laughs> มันเยอะอย่างนี้วะเนี่ยให้ตายเถอะซาร่า โอ้ โอ้ นี่แน่
เลือดห้าร้อยพอวะเกม
ซ่าซ่าซ่า เอ๊ะอะไรนะ บูมไปฝัดขายของมันดิ <laughs> ฝัดขายของนะนะ
ไอ้เหี้ยกด
<laughs> อะไร เอาละรหัสหนังโป๊ <laughs> รหัสหนังโป๊อะไรมาบูมอ่ะฮะ โคตรเลวเลย
แม่งลืมตัว กูเข้าไปอยู่
อะไร อึบ อือตาย ตาย ตายตายดีวะเอออุ้ยโอ้โหสตันโอ้โหอะไรมันเยอะแยะหลบแบบดิจิตอล โอ้โหเดี๋ยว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 ค่าค่าค่า ฮิลริง what เวลเพย์ครับคุณออย อะไรใครตาย ไหนบอกว่าสบาย
บูมมันโดนเนี่ย
อุ้ย
บูมมันโดน
อุ้ยตกใจ รูมโดนอะไร
โดนเวท
โดนเวทอ๋อ เฮ้ยเดี๋ยวผมสแต็กเองก็ได้ครับ
บูมโดนบูมโดนขยม ได้ทิ้งขยม
บูมโดนขยม มันโดนขยมหลังจากที่มันโพสต์ลิงก์หนังโป๊ย <laughs> ก็รู้กันหมดเลย
สมาธิไม่มีเล่นละ
สมาธินี่ไปอยู่กับหนังโป๊หมด โอมพลัง ใกล้ๆตุ้ม อือ ตุ้มตุ้มตุ้มเอ้าตาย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  ไม่ตายวะ อือ โอ้ยมีตัวยังไม่ตาย หลายตัวเลย ตีแป๊บ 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 ตีแป๊บเอ้ยเดี๋ยวเรามาฆ่าล่างกันครับ เดี๋ยวเรามาฆ่าล่าง
ได้ครับสักครู่ครับ
มามาจะคู่ได้ไปไหน
แปดนาทีสมควรได้แล้วแม่งแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเจ้าแวนการ์ด
ไม่มีไม่มีเรามาฆ่าบน
อ๋อจะเอาเป็นการ์ดนึกว่าจะดูหนังโป๊ก่อน <laughs> กูแซวทั้งเกมอ่ะมึง เอาใครตาย อึ๊บ
ดีๆไว้ก่อน <laughs> จักจอ
เสร็จ Jesus
อือ บุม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  มาแล้ว ว้าไปยัง ว้าไปแล้ว
วับแล้ววับแล้ว
อ่าฮะเอา Queen of Pain ฮัลโหล ตั้ม ไม่โดน ใครมาอะไรเยอะแยะ เอ๊ะบูมเสียงบูมสั่นๆนะครับบูมทำอะไรอยู่ครับแบบสั่นๆตับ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 เสียงอะไรครับ
นั่นนะที่แปะรหัสไปเมื่อกี้
<laughs> โอ้ยโอ้โห โอ้โห
เฮ้ยเวลเพย์
อือ โอ้โห
ไม่
สมเป็นคุณออย
ฉายหมายเลยเนี่ย
แหม
ฉายหมาย
บุม
สับ
กับเล่น
บุม
สับ
บนเพนนี่อย่างเงี้ย
อือ
กับเล่นบนเพนนี่อย่างเงี้ย
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหซื้อวาด
มาโคตรดังหวาดเลย
สแปมวาด
นี่เก็บไว้ปักตาหน้าด้วยไหมเนี่ย
เขียนปากตาหน้า เยอะแยะ เฮ้ยรูนดี รูนดีลีลาเด็ด go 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 what the fuck ซับ เออ ตีจ้า ตีตีไม่เข้าโว้ยตีไม่เข้า เอาเอายังยังยังมีคนไม่จบ มีคนไม่จบกับเรื่องนี้
ชิบหาย
เน่าโอ้ support ตัวนี้นี่ โคตรจะ friendly for for team มาก ไปละ
มาบน
บูเฮดเอ้ยโอ้โหมาอะไรเนี่ยอะไรวะโอ้ย
มาบนแล้ว
Shadow Blade โอ้โห หน้าสั่นเลยแบบนี้
มันมากันเต็มป่าแล้ว
เต็มปาก
ฮะป่าเหรอ
เออ
ไปละเอ้ยชิ
นั่นไง เออ
กูบอกแล้วไงกูบอกแล้ว
Jesus Jesus Jesus
Jesus Jesus
Jesus
เพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้ว เออเอาซับเออเอาไง อืมโดนโดนอึ๊บ เออเอาวะว่าไงวะ ว่าไงเอออันติกันตินี่คนเหี้ยเลยแม่งขังเพื่อน สารเลวมาก กูมาแล้วอึ๊บ ฟักอ่ะ เฮ้ยมันยังไม่ตาย ลุย อืม อืมเอาอีกโอ้โหมันโอ้โห อะไรมันเยอะแยะ ตายไอ้ยังไม่ตายเลยไม่ตายเลย
เฮ้ยเฮ้ยชนะชนะ
ขอ
yes โถ่
อย่างน้อยก็ได้สองวะ แทนที่จะได้สี่
เดี๋ยวได้บิงทุกอย่างจะเปลี่ยนไปเชื่อผม
นะครับ เชื่อได้กี่เปอร์เซ็นต์
เจ๋ง เก้าสิบเลย
เก้าสิบ
พลังมันจะเพิ่มขึ้น
พลังมันจะเพิ่มขึ้น
มันจะเพิ่มขึ้น
มี power power
โอ้โห
มันน่าจริงๆ มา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 ไปสับไปสับ อ้าวมาอย่างนี้ก็ป้าบตูมเกิดเป็นโกก็ขันอือ โอ้โห
มันมาทำไมวะ
ครับ
เฮ้ยพี่บอยพี่บอยพี่บอย
โอ้ยโอ้โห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 ช่วยด้วยช่วยด้วยพระเจ้าช่วยช่วยกูด้วยโอ้โหโอ้
เห็นไหมเห็นไหมในป่าเต็มเลย
เอามานาหมด
อ้าวชนะนั่นน่ะ
มานาหมด โอ้เดี๋ยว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 มานาหมด เออ มานาหมด
ไปล่างกันหมดแล้วมันไปล่างกันหมดแล้ว
กูเชื่อไปล่างแล้ว
ขอโทษเดี๋ยวเถอะมึง เมื่อกี้แซนคิง ulti แล้วเนาะ สบายแล้ว
ไม่รู้อ่ะ
ulti แล้วแหละ เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนโดนเพื่อนโดน
โอ้โห
<laughs> ไม่ทันสามวิ
บวกคนดีกว่า
แท็กไว้ก่อนแท็กไว้ก่อน แท็กไว้ก่อนแท็กไว้ก่อนเออ ข้างบนข้างบนเกิดอะไรขึ้น
โอ้ยเฮียเอ้ย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นโอ้ เห็นไหมตีตีกันตีกันอืมเอาเข้าไปสับสับสับเออสับเหลือไก่อยู่หนึ่งเหลือไก่อยู่หนึ่งเอาไม่ตายว่ะไม่ตาย เอาวิ่งมาทางนี้ วิ่งมาทางนี้เหรอเอออืมมันมันมันไม่ลดเลยวะ เออยังโดนอยู่เว้ย เออบวกเออ
เอาดิเจ๊เอาดิ
รอสตันอยู่เนี่ยรอลาดรอลาดเออ
เอาจี้เจมเอาจี้
เอาจี้
เออ
กูชัว
What the fuck กูมีขวดเอาแต่
เอาเอาเอา
เออนี่นะมึงตาย บวกบวกบวกถอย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 
มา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 เอาเอา
โอ๊ยทำไมมาเต็ม เต็มเยอะทำไมมันเยอะอย่างนี้ โอ๊ย เดี๋ยวขอฆ่าตัวตายก่อนเออ โอ้โห แถวนี้แม่งเถื่อนโดนฮุก
หมุนหมุนหมุนโอ้ยหมุนหมุน หมุนหมุน
เดี๋ยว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  เอาเอาอะไรอะไรของมึง อึบ นี่แหละตาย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  รีเปลให้หน่อย มีไหมไม่มี อ้า ทันทันเออแจม
แหมบายแบ็กมาสับเลยเว้ย
อู้ ฝ่ายแบ็กกระสับอะไรขยมขยมขยม
บุ๊บคอ
โอ้โหมันวิ่งไปละ มันมุดดินขึ้นไปละ
ตามไปสับเลยย่อ
ฟัก
เอาแต่ <laughs> มันเสียงปั๊บมาเลยโอ้โห นี่นะมึง นี่นะสตันสองสตันสองสตันสอง
ไอ้เหี้ยสับไม่พอ
เออ โอ้โห มี support ดีนี่มีชัยไปกว่าครึ่ง พยายาม tag ไว้ อย่าให้ tag ขาด เนี่ยเดี๋ยวค่าเดี๋ยวค่าล่างได้
ไม่มีมานานะมีมานามานา
ไอ มันมันเผลอมันเผลอ
มาแล้ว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 สามวิสาม
ดันดันมาดันมา ไม่อยู่เลยวะ
มีมานาแค่อันตีว่ะ พูดไม่ได้อะคือเป็นอันตีโง่ควายอ่ะ อ่าฟินแล้วมีแล้ว
ไม่นะมึง
เฮ้ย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 
อือ
เฮ้ยเกินไปเกินไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาสตันกูได้เออนั่นแหละอย่างดีชอบกูชอบบิงได้เปล่าบิงได้เปล่า
เฮ้ย
บิงบิงบิง
ไม่ถึงไม่ถึง
ทันไหม นี่แหละบิงได้บิงได้เฮ้ยไอ้เหี้ยตัวหลักก็ตัวหลักเออนั่นแหละ อืมสาบสาบ อะไรอะไรล็อกอะไรเดี๋ยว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 มานาหมด อ่า โอ้โหปลาปลาชิ่งปลาชิ่ง เฮ้ยอะไรแวบๆโอ้โหน่ากลัวมาก
อะไรวะ
น่ากลัวจริงเรื่องปิ้งย่าง
เข้าไปคอดิ
เข้าไปคอเลย
ไม่ไป
ฮัลโหล ฮัลโหลใส่มันดิคอ
ฮัลโหล เข้าไปเลยฮัลโหล
เข้าไปแล้วฮัลโหล
เฮ้ยขยมขยม
เอ้ย อือหือ สับ โอ้โหโอ้โห อันตีอย่างนี้อันตีอย่างนี้นี่มัน อี ที ของจริงแล้ว ที่ผ่านมานี่ตัวปลอมไอ้ห่า อึ๊บอืมตายห้าหมด <laughs> ทำไมบูมไม่โชว์พลังหน่อยเวลาสับต้องยะเฮ้ย โอเคปะ
รอรัดรอรัด
รอละ
ไอ้ตะบัน
<laughs> ไม่มี มีเงียบเสียงกันนะรอลัดรอลัดบอลแตก โอ้ยอือหือซาซา
เจ็บนะเว้ย
ซา อย่างกับมดกัด
คนกินต้องตีบ้าน
แมลงสัตว์กัดต่อย
แต่ละคนนี่
โอ้ยอือหืออือหือช่วยด้วยโอ้โห
ช่วย
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
ปล่อยมันไงนั่นแหละ
เดี๋ยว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 กูตายแล้วก็ได้ <laughs> กูตายแล้วก็ได้
Jesus
ที่สุด กูมาแล้วพี่มาแล้ว
โอ้ลอยหายไปเลย
ฆ่ามันเอาไปกูเฉยอีสานละเลว โอ้โหโอ้โหโอ้โห อืมมามามาเออฮิวฮิวโอ้โหโคตรจะ support มึงตาย มึงตายมึงตาย
เก็บ
ไอ้ไปไหนแล้วมันไปไหนแล้ววะ
ชอดมันพี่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 ชอดมันเร็ว
ชอด <laughs> ชอดอะไรคือชอดวะ
ชอดมันนี่ชอดมัน
อ๋อ
อะไรคือชอด เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว repel ผมได้ครับ เอาชิบหายแล้วเข้าไปสร้างก็พี่
หมาย
ตัวเองกันจังหวะนี้ รีเฟลตัวเอง
ไปแล้วช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วยมันมาแล้ว เฮ้ยอ่ะอ่ะ อย่าพึ่งอย่าพึ่งตีกู อึบ อ้อยอืออืออือ
I'm a pain specialist.
อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย
ทำไมอ่ะ
แม่งยืนอยู่ตรงนี้ก็ไม่มา
กูชิวอ่ะ
หน้าด้าน
โอ้แม่ง
โอ้โห
ดูดิดูนั่งฟาร์มโอ้
โอ้อะไรเนี่ยเออนั่นแหละไปสับแย่งมันเออ
ไอ้เหี้ย
ไม่เอาอะไรเลย
ตัวมาโรชาหน่อยได้ตายได้สองชีวิต
สิง เออกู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 มาแล้วกูมาแล้วกูมาช่วยเก็บ
เหี้ยนี่ไวเลยไอ้สัตว์ พอโรชาแล้วไวเลย
<laughs> เรื่องเก็บนี่ขอให้บอก อือระเบิด ระเบิด
Roshan has
แม่ง Regeneration
ไปลุงจริงกันเลย
อืม ตัวกลางนี่ตรงกลางนี่มันซ่ามันซ่า นั่นแหละตีลุมลุมสกรรม
ไม่คือไม่คือเรื่องเกิดอะไรขึ้นกูจะไม่ครอบหรอกกูไม่ครอบอยู่แล้ว
โอ้โหทำพูดทำพูดทำเซียนต้นเกมนี่ร้องอย่างไก่เลย
อีเอเอสอสอ
คุยน้ำเพมาทำกูแล้ว
<laughs> คือน้ำเพไปทำกูแล้ว แอบแป๊บ โอ้ย
เฮ้ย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 
ใครโอ้โหฮุกโอ้โหมันลูกมาจากไหน โอ้โห โอ้โหอันติได้ดีมากดีมากดีสุดๆโอ้โหนี่มัน อี ที โอ้โห อือหือ สาม อ้าว อีกทางหนึ่ง <laughs> นี่เลยช็อตช็อตเงินขาดมาหาพี่ เงินพี่ก็ช็อตเหมือนกัน จะกลับไทยอยู่พรุ่งนี้นะไอ้เหี้ยของกูยังไม่ได้กลับเลยของยังไม่ได้จัดเลยเนี่ย
ไม่เอาละแม่ง นี่เลยนี่ร้าน
เอามึงกลับแล้วเหรอ
เออ
ไม่ทัน
อ๋อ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 
เป็นเหี้ย
เป็นอะไรกันมันเป็นอะไรกันนะ โรคชันตุชักกระตุกเหรอ โอ้ยกูอีกแล้วทำไมต้องเป็นกูวะ
นี่หลบหลบ
โอ้โห thank you thank you หลายๆเพื่อนเอ๋ย โอ้โหโอ้โหตายห่าเลยปิ้นตาย โอ้
ตบมันดิพี่บอย
โอ้ย
Your top tower is under attack.
นี่แน่
โอ้มึงใช้มาตอบแล้วมึงทำอย่างนี้เนี่ยฮะตูม
นี่แน่ นี่แน่ ตีโอ้ยอือหืออือหืออือหือฮุกโอ้โหเต็มตาย ต้องมันจะครบเซตกูขนาดนี้
ทำอะไรในบ่อน้ำอ่ะ
เฮ้ยเหี้ย
เออโอ้โห
เย้
เย็ด อือลาช็อตได้เคียวมา มาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว อืม กระทืบกระทืบ
ไอ้ถอยไม่กดไม่ทันไอ้สัส
อืม <laughs> หมูมันก็จะล้าอย่างเดียวเลย ระยำมาก โอ้ยหูแรงแรงเต็บเต็บตับ
ทำอะไรกูไว้
นั่นแหละนั่นแหละ
ตาทำอะไรกูไว้ตาย
อืม
ไม่เฮ้ย
อย่าเหยมันอย่าเหยมันบูม
มานี่มานี่ไปไหนมานี่ไปไหน
โอ้ยอือ นี่แหละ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  ต่อยต่อย
ไอ้เราตรงนี้เราไม่รู้จักกันก่อนไหม
เออโอ้ โอ้ตายตายตาย เอา <laughs> อีกแล้ว บูมอีกแล้วครับ บูมอีกแล้วครับ
เป็นอะไรกับไอ้บูมวะ
บูมอีกแล้วครับ
เหมือนมีความแค้นอะความแค้นส่วนตัวอะไรวะเนี่ย
โพสลิงหนังโป๊ยแก โอ้
นี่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 
ดูดูดู โดนแล้วอือ กูมาแล้ว
สวยนะสวย
โอ้ยโอ้ยไอ้เชี่ยมันล็อก โอ้โหโอ้โหแต่ละตัว
กลับมากลับมากลับมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะลัด
อะ
ฉลาด
โอ้ยอือหือ
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้จะไปกดวางทำไมเดี๋ยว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 ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยเอออือหืออือหืออือหือขอบคุณสวัสดิ์อ่ะเดี๋ยวใจเย็นฮู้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  นี่แน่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 
หายไปไหนวะ
อยู่นี่มันอยู่นี่อืมโอ้ โห ขอบคุณพระสงฆ์ อืม โดนแล้วมึงโดน โดน อืม สาบโอ้โหสาบที่หาย มันกล่าวจีจีแล้วอะ เฮ้ยทำไมรูปปั้นสีทองรูปปั้นสีทอง ทำลายทำลายทำลายอืม
Radiant structures are fortified.
โอ้โห มึงก็เข้าไปเลยเด้ เฮ้ยเดี๋ยวทำไมต้องเป็นกูเดี๋ยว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 ขอบคุณบูม ถ้ามีโอกาสจะเนรคุณชอบ โอ้ยจบพอดี ซีซี เริ่มหนึ่งสองแปด เดี๋ยวกูเลิกนี่กูต้องไปดูแล้ว โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับอ่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผมจุ๊บจุ๊บ